ข่าวนางสาวไทยตกน้ำที่จังหวัดลำพูนเพราะสะพานแขวนขาด เจ็บกันทั่วหน้า มาวันนี้นางงามเจองูครับ เป็นอย่างไรข่าว 9 ล้านวิวมีภาพมาให้ชม เมื่อเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีโอกาสต้อนรับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี 2563 โดยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีให้การต้อนรับคณะผู้เข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี 2563 โดยคณะนางงามทั้งหมดได้เข้าชมกิจกรรม ไทเกอร์โชว์ นั่งรถชมสัตว์ในสวน ในส่วนของการแสดง ซาวาน่าซาฟารี พร้อมรับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยในมื้อเย็น ที่ลานริมทะเลสาบ สวอนเลคเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี การประกวดครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 52 แล้ว ซึ่งผู้เข้าประกวดทั้ง 30 สาวงาม จะทำกิจกรรมการเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน และจังหวัดลำปาง เพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เรียนรู้วัฒนธรรม และเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของ 3 จังหวัดภาคเหนือ และเผยแพร่ความงามของสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก โดยกำหนดจัดประกวดรอบตัดสินในวันที่ 13 ธันวาคม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เวทีนางสาวไทยมาจัดในจังหวัดภูมิภาคอย่างนี้ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ โปรดกดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ